เดียว
Take shower here
แล้วกลับถึงโรงแรมกินข้าว
and go back to hotel to have dinner.
คืนนี้พักผ่อนให้มันเพียงพอ
Tonight have enough rest
ทำความเข้าใจกับแท็กติก
and try to understand about tactic,
ในการเล่น
how to play.
และวันนี้สิ่งที่ยังเป็นปัญหาของเราอยู่ คือการสื่อสาร
The problem today still in training is communication.
เพราะฉะนั้นพยายามให้เสียงซึ่งกันและกัน
Try to speak to each other more.
มากกว่า นี้ในวันพรุ่งนี้
Make more communication tomorrow.
เรามาเพื่อผ่านไปเล่นในรอบต่อไป
We here for next round.
เรามาเพื่อสู้
We here for fight.
เพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิและมุ่งมั่น
Concentrate, have desire.
มากกว่าเดิม การสื่อสารอย่าลืมทุกอย่างดีแล้วการซ้อม
Communication, don't forget. Everything good, training good,
ความเข้าใจร่วมกัน
understanding each other good.
แต่การสื่อสารเป็นเรื่อง สำคัญ
But only communication is important.
นั้นต้องทำให้ได้นะต้องสู้ให้ขาดใจในวัน พรุ่งนี้
And fight till the end.
นะก็โอเคเช็ค
หมดแถวตรงแล้วแถว สู้